สวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะ เรามาเปิดเค้กพร้อมๆกัน ลูกชายซื้อเค้กมาฝาก เค้กอะไรเอ่ย เค้กอะไรเอ่ย หน้าตาเค้กก็จะเป็นแบบนี้ แอลมอนด์ค่ะเพื่อนๆ อู้แอลมอนด์ แอลมอนด์ แอลมอนด์เค้ก ว้าว favorite ของโปรดอีกแล้ว น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่อัลมอนด์อัลมอนด์ โอ้ โอ้ลาลา โอ้ลาลา ว้าว Amazing Amazing cake Lovely Yummy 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 มากขอบคุณลูกชายนะจ๊ะ ซื้อเค้กมาฝากมามิ ซื้อเค้กมาฝากแม่ โอ้ นี่รูปทรงของเค้กนะ รูปทรงของเค้กนะคะเพื่อนๆ รูปทรงของเค้ก เค้ก coffee นะ coffee cake นะคะ เค้กนุ่มรสกาแฟ ตา S&P Coffee Flavor นะเพื่อนๆ Soft Cake S&P แบรนด์นะ นี่เลยอู้น่าทานค่ะ ทาดา ทาดา Happy New Year Happy New Year เราจะมาตัดเค้กกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ชวนลูกชายทานลูกชายบอกซื้อมาให้แม่ไม่ทาน ลูกชายพาไปทานข้าวนะคะ ทานข้าวก็ได้ขึ้น ไปให้เพื่อนเห็นมาตอนกลางวันแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาดูเค้กกันบ้างนะคะ <laughs> โอ้โห นุ่มจริงๆด้วยดูสิ ถ้าหากจะนุ่ม โอ้โห ว้าว โอ้โห นุ่มแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันจ้า เรามาชิมพร้อมๆกัน นี่ความนุ่มของเขานะคะ มีอัลมอนด์ด้วย มีอัลมอนด์อยู่ในนี้ นี่ ลูกชายซื้อมาฝาก เค้ก coffee coffee cake นี่เลย Coffee Cake Coffee Cake นะคะเพื่อนๆ S&P นะ Coffee Soft Cake S&P Brand นะรสกาแฟนะคะ เค้กนุ่มรสกาแฟนะคะ นี่เลยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ของขวัญปีใหม่ น้ำหนักมีบอกปะ โปรดเก็บไว้ในอุณหภูมิ 25-28 องศาเซลเซียส หมดอายุวันที่ 4 นะที่ 4 เดือนมกราคมนะคะ 24 นะผลิตเมื่อวันที่ 29 นะคะ 29 เดือน 12 ธันวาคมนะคะ ก็ เค้กอันนี้นะคะ ก็พลังงานประมาณ 990 น้ำตาลก็ 68 กรัมนะคะประมาณ 105% ไขมัน 63 กรัมก็ประมาณ 97% นะคะโซเดียมก็ 29โซเดียม 250 มิลลิกรัมนะประมาณ 15% โอ้อร่อยมากมาทานเค้กด้วยกันจ้า ลาลาลาชวนลูกชายทานลูกชายบอกเอาซื้อมาให้แม่นี่เลยนะคะเค้ก นี่เลยจ้าโอ้โหสวย <laughs> คำแรก กลิ่นกาแฟนำเลยค่ะเพื่อนๆแอลมอนด์ อร่อย กินกาแฟนำเลยชิ้นเดียวพอ ชิ้นเดียวพอเย็นนี้นะคะเป็น dessert เค้กลูกชายซื้อมาฝากนะคะ อร่อย มดเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆมดเริ่มมาแล้ว มดเริ่มมาแล้ว ซอฟต์นุ่มจริงๆด้วยเค้กกาแฟ ว้าว นี่เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ